อ่าโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Multiverse Fighter Simulator กันนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคน ก็ในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูในส่วนของอัปเดตใหม่ของทาง map เขานะคะ ที่จริงแล้วก็คือมีอัปเดตมาได้หลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้กลับมาก็วันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการพาทุกคนไปดูในส่วนของโลกใหม่กันนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของพวกตัวละคร การลง arena ใหม่กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องราวอะไรจากใน Marvel หรือ ดี ซี กันนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของช่วงประมาณท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีการแจกโค้ดด้วยนะคะ ก็ในส่วนของช่วงประมาณท้ายคลิปจะมีการแจกโค้ดอะไรยังไงกันบ้างนั้น แล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่จะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย สามารถกดลิงก์ Discord เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ ได้ทำการทิ้งลิงก์หรือว่าแปะลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้ description นี้ หรือก็อยู่ที่ชุมชน YouTube ด้วยเช่นกันก็สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ หลังจากที่เข้ามากันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศสุดเท่กันไปด้วยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าไปเล่นเข้าไปตอบแชทต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีอัปเดตอะไรน่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะ โอเคทุกคนในส่วนของการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูในส่วนของไอ้เจ้าตัว next world หรือว่าโลกถัดไปนะคะ พามาดูในส่วนของระบบที่ทางเกมเนี่ยเขาได้ทำการ add เข้ามากันก่อนดีกว่า ในส่วนของตรงนี้กันก่อนฮะ ตรงจุดนี้ในที่อัปเกรดเนี่ยเขาได้ทำการ add เข้ามาอีก สอง อย่างอันใหม่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Cash Tree นะคะ ในส่วนของตรงจุดนี้เนาะ ก็จะเป็นการที่บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ Cash Multiplier หรือว่าได้รับในส่วนของการบวกค่าเงินอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองก็กดเคลมไป ไม่มั่นใจนะคะว่าต้องทำภารกิจอันไหนแฮะ ไหนดูซิ อันนี้ใช่ไหม ให้ทำการได้รับเงินจำนวน ห้าสิบ ล้าน cash นะคะ คุณผู้ชมถึงจะได้รับไอ้เจ้าตัวที่อัปเกรดนี้มาเนาะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะจะเป็น Critical Tree นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการบวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด Critical นะคะ ก็กดเคลมไป ในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะต้องทำภารกิจ Reach เจ็ดร้อยห้าสิบ เค นะคะ หรือว่าต้องทำค่า ดี พี เอส เนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นเอง โอเค ก็ทำได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถัดไปเลยตรงทางด้านบนนะคะ จะมีในส่วนของรูปกล่องของขวัญนะคะ ถ้าเราเนี่ยทำการกดไปนะ มันจะมีในส่วนของของรางวัลตามเวลาที่เขาเนี่ยบอกอยู่เนาะ ในส่วนของตรงนี้ที่เป็นรูปภาพมันจะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับมานะคะ แล้วก็จะมีเวลาระยะเวลาของไอ้เจ้าตัวของรางวัลที่เราได้มาด้วย ส่วนที่เป็นตัวเลขที่กำลังนับอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเวลาของทาง map เขานะคะ ถ้าเราเนี่ยทำเวลาครบตามกำหนดแล้ว เราก็จะสามารถรับของรางวัลได้นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็จะขึ้นเคลมเห็นไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีในส่วนของเวลาที่ค่อนข้างจะนานขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอทำการกดเคลมกันก่อนละกันฮะ นี่ การโจมตีเพิ่มขึ้นหรือว่าแรงขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นการกดรับทันทีนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวขอทำการเก็บไอ้เจ้าสองอันที่เหลือเอาไว้ก่อนนะคะ ต้องคิดดูดีๆด้วยนะคะคุณผู้ชมในการที่จะใช้งานในส่วนของระบบ Rewards เนาะ โอเค แล้วก็ตรงทางด้านล่างเนี่ยจะมีข้อความ Rewards Reset นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการ Reset ของรางวัลในช่วงนั้นๆนะคะ เหลืออีกประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงในตอนนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรนะคะ โอเค แล้วก็ถัดไปเลย จะเป็นในส่วนของโลกใหม่กันนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของโลกใหม่ตรงนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สิบสอง เอ็ม หรือว่า สิบสอง ล้านนะคะ ในส่วนของตรงโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนของ Iron Man นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในส่วนของการลง arena แล้วก็ตัวละครแล้วก็ map ของโซน Iron Man เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราใช้เงินไปทำการปลดล็อกกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ โอเค ไปกันฮะ ตรงโซน Tony Stark นะคะจะไปยังตรงโซน Orion เนาะ ไหนดูซิ อืม map ค่อนข้างสวยแล้วอะไรเนี่ย Coming on twelve พี เอ็ม อี เอส ที เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวถุงมือธานอสนะคะ ถ้าให้ดูดีๆมันจะมีเป็นในส่วนของอัญมณีทั้งห้านะ เอ๊ะ มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ใครรู้บอกได้นะคะ ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหม่ แล้วก็ไหนดูซิการสุ่มตัวละคร จะต้องใช้เงินอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ในการสุ่มแต่ละครั้งนะคะ โอ้ my god ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบ quest ด้วยนะคะ ต้องมาคุยกับคนนี้ เราจะลองไปทำการสำรวจในส่วนของหน้าตาของ map กันก่อนนะคะ นี่เลย โอ้โห map คือสวยมาก สวยจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องของ monster นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นตามไปด้วยเนาะ ตรงจุดนี้ Corpse Grave นะคะ ไม่มั่นใจนะคะว่าในเรื่องมันชื่ออะไรกันบ้างและไม่ได้ดูนานมากแล้วนะคะคุณผู้ชมบางตอนก็คือยังไม่ได้ดูเลย ไหนลองดูซิตรงฝั่งนู้น ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นบอสใหญ่หรือเปล่า อืม Squidward นะคะ ตัวนี้นะ โอเค ทำไมพอพูดถึง Squidward มันไปนึกถึงไอ้เจ้าตัวละครใน SpongeBob เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้อีกด้วยฮะ แมปก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างมากนะคะ ตรงโซนนี้นะ แต่ว่ามันสวยมากๆ โดยเฉพาะไอ้ที่มันเป็นประตูวาร์ปตรงนี้นั่นเองค่ะ ค่อนข้างจะอลังการมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการลองสุ่มไอ้เจ้าตัวตัวละครกันดูสิคะว่าเราเนี่ยจะสุ่มได้ตัวอะไรยังไงกันบ้างในตอนนี้นะคะ แล้วก็ arena เนี่ยลงได้หรือยังเอ่ย อีกสองนาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยลองไปลงกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะของ arena โซน Iron Man นั่นเอง ไหนลองกดสุ่มดูซิ Common สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว Uncommon สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับ Rare ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Legendary ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นระดับ Mythic ศ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอทำการลองกด E นะคะคุณผู้ชมว่าจะได้มาเป็นตัวละครอะไรยังไงกันบ้างนะคะ โอเค ถัดมาตัวสองตัวแรก Dark Widow นะคะ แล้วก็มีคุณ Black Eye ด้วย ไอ้เจ้าตัว Hawkeye เออ Iron Man ก็มาแล้วค่ะจังหวะนี้ โอเค อันนี้จะเป็น Black Widow ใช่ไหม แต่เปลี่ยนชื่อเนาะการลิขสิทธิ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ตัวเป็นระดับ Legendary กันมาดีกว่า นี่มัน War Machine นี่ใช่ไหม ระดับ rare นะคะ ค่อนข้างเท่อยู่เหมือนกัน โอเค ก็ในส่วนของตัวที่เราได้มาก็จะมี Black Widow นะคะ Hawkeye Iron Man แล้วก็ War Machine เหลือระดับ Legendary กับระดับ Mythic นะคะ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นตัวอะไรนะ โอ้ใช่งั้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่ Dark Widow มา เดี๋ยวเราสุ่มอีกสักสองครั้งแล้วกันเนาะ เฮ้ย มาแล้ว Legendary มาแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ได้มาเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ เอาเรื่อง ไหนดูซิพละกำลัง หืม ใช้ได้เลยนะในส่วนของไอ้เจ้าตัวสไปเดอร์แมนตัวนี้นะคะ Iron Insects นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองกด อี คิว ดูซิ เฮ้ย ได้อยู่นะ หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอทำการลองโจมตีดูหน่อย นี่โจมตีแล้วก็ปล่อยพลัง นี่ อย่างเท่เลย โอเค อ่านอยู่ก่อนนะคะ สไปเดอร์แมน Challenger Arena Open แล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการลง Arena กันก่อนนะคะ อี คิว Base แล้วก็ไปลงดันกันก่อนดีกว่าเนาะ Join Arena ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาทำการรีวิวในส่วนของ skill ตัวละครจากโซน Iron Man ต่อละกันเนาะ ไหนดูซิ บรรยากาศ โอเคก็เหมือนเดิม อะไรหลายอย่างคือเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม และอีกประมาณ สามสิบ กว่าวินะคะ ในการที่จะรอไอ้เจ้าตัวดันเริ่มเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้คือดันเริ่มแล้วนะคะ เป็น ธานอสนะคะคุณผู้ชมธานอส โอ้โห เอาแล้วไง อ่ะ ตีไปซะ เป็นเจ้าตัวธานอสนะคะ จังหวะนี้นะ โอ้โห ยืนอยู่หน้าเกรงขามากๆ ตีไปฮะ ชื่อเรียบร้อย นี่ยังไงเรา เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมอ่ะไปกันต่อนะ อืม ภาค Infinity War หรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม เออ ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ นี่ไปได้สวยอยู่ ห้านาทีก็ตีมาถึงโซนที่สองแล้ว จัดไปฮะ อ่ะ ชื่อเรียบร้อย อืม damage อย่างแรงเลย ถัดมานะคะ ตรงโซนที่สาม ก็เป็นหลักแสนอยู่นะคะ ในพวกในส่วนของเลือดมอนเนาะ โห อันนี้คือสามล้านแฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้เหมือนกันนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ ตีไปฮะ นี่ แล้วก็เลือดพวกนี้ก็คือ หนึ่ง เอ็ม โอเค ตีไปฮะคุณผู้ชม easy อยู่นะ ไม่ได้แรงมากหรือว่าไม่ได้เยอะมากอะไรในตอนนี้เนาะ แต่ไม่แน่นะคะ ตรงช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะเลือดเยอะก็ได้นะ ตีไปเรียบร้อยฮะ นี่ โดนไปหน่อยธานอส โอเค มาตรงโซนที่สี่กันแล้วนะคะ ไหนดูสิ ตรงนี้ก็ยังเลื่อนเป็น สาม เอ็ม อยู่นะคะ สามจุดสาม เอ็ม เนาะ อันนี้คือที่มันตีแรงขนาดนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยทำการอัปเกรดเลเวลของมันด้วยนะคะ โอเค นั่นแหละสวย ตีตัวนี้ต่อฮะ ตรงนี้ก็จะเลือก สอง เอ็ม แล้วนะ ในส่วนของพวก monster โซนที่สี่นะคะ โอเค ไปกันต่อ นี่ตีไปฮะ โอเค ไปกันต่อในส่วนของตรงจุดสุดท้ายฮะ ต่อไปจะเป็นโซนที่ห้าแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่เลย โอเค ไปกันต่อนะคะ ตรงจุดๆนี้ อืม โอ้ my god เลือดสิบล้านนะคะ ตัวดีนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน ใช้เวลาสามนาทีก็น่าจะทันอยู่นะคะ ถ้าเราทำการปล่อยพลังไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เลือดมอนพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สอง เอ็ม นะคะ ก็น่าจะไปถึงตรงโซนสุดท้ายได้อยู่นะ เออ ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม อ่ะตีมันไปก่อน อ่ะ ชึบนั่นแหละ อืม สวย สอง เอ็ม ฮะถัดมา แล้วก็เหลืออีกในส่วนของตรงโซนสุดท้ายก็จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อย ไปรีบไปกันเลยดีกว่าฮะ เหลือเวลาอีกสามนาที น่าจะทันอยู่นะ ถ้าเลือดของบอสเนี่ยมันไม่เยอะเกินนะ สัก ห้าสิบ เอ็ม อะไรอย่างงี้เนี่ยอาจจะไม่แน่นะคะคุณผู้ชม โอเค ไปกันต่อเลยละกัน โซนสุดท้าย อืม ไปได้สวย แล้วก็ตรงโซนสุดท้ายฮะ ไปกันต่อเลย ไหนดูซิ เลือดบอส ยี่สิบ เอ็ม นะคะ เอ้ย ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไม่ได้เยอะมากค่ะ คุณผู้ชมก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ โอเค อืม ปล่อยพลังได้สวย เออ ตีไปรัวๆนั่นแหละ สวยฮะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดสาม เอ็ม อันนี้เนี่ยคือเรามาถึงตรง ตรงโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นแล้วเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้คูปองมาประมาณเท่าไหร่นะคะ ในการลง อ่า arena ครั้งนี้เนาะ เป็นโซนสุดท้ายด้วย ตีไปซะ นี่ ตอนนี้คือเราเนี่ยมีคูปองอยู่ที่ประมาณ สองพัน เนาะ เรียบร้อย อือหือ อือ อือ สุดยอดไปเลย เหลือเวลาอีกสองนาทีกับการโจมตีไอ้เจ้าตัวบอส น่าจะทันอย่างแน่นอนฮะ โอเค เดี๋ยวขอใช้เวลาโจมตีไอ้เจ้าบอสสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ
Two thousand years later.
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งฮะ เรียบร้อย เสร็จสิ้น อืม ธานอสกระเด็นไปแล้วนะคะ ในครั้งนี้ เออ โอ้โห ticket สามหมื่นแปดพันเลยค่ะคุณผู้ชม ค่อนข้างจะได้มาเยอะมากๆนะคะ ในการลงดัน Victory โอ้ เรียบร้อยฮะ โห ได้เยอะจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงร้านค้า shop นะคะ ว่ามันมีขายอะไรยังไงกันบ้าง ของร้านค้า shop arena ตรงโซนนี้เนาะ ไหนดูซิ arena กด shop ดูหน่อย ก็ถ้าเป็นในส่วนของ War Machine หนึ่งหมื่นห้าพัน คูปองนะคะ ไอ้เจ้าตัว Spider-Man สี่หมื่น คูปอง แล้วก็ Arc Crystal อีก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คูปองนะคะ ก็จะเป็นการสุ่มตรงโซนนี้เลย ตัวละครที่อยู่ใน Robux ของตรงโซนนี้นะคะ โอเค อุ้ย ฟาร์มตรง arena ตรงนี้ก็แป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของพลังตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ อย่างเช่น อืม ไอ้เจ้าตัว War Machine เป็นยังไงเอ่ย ลองดูนะคะ skill ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไหนดูซิคุณ War Machine ตีไป แล้วก็ เออ ได้แล้วฮะ ไหนดูซิ นี่เป็นการยิงฮะ แอนิเมชันคือสวยงามมากจริงๆนะคะ โอเค ระเบิดด้วยตอนสุดท้าย ตามด้วย Iron Man Hawkeye นะคะ แล้วก็คุณ Black Widow นะ อ่ะ สามคนรวมพลังกันเลย เดี๋ยวลองดูซิ นี่ไง อืม damage ก็ไม่ได้แรงมากอะไรนะคะ ก็ แปดพัน ห้าพัน อะไรอย่างงี้เนาะ War Machine หนึ่งหมื่น อืม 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 สุดยอดฮะ super epic สุดๆกันไปเลยนะคะ คุณผู้ชมในการโจมตีของทั้งสามคนนี้นั่นเอง เออ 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 นี่ฮะ มีการยิงธนูออกไปด้วย อ่ะ ประมาณนี้ฮะ คุณผู้ชม โอเค อ่ะ ยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> โอเค ทุกคนก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้นั่นเอง ของทาง Map Multiverse Fighter Simulator นะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันคืออะไร ใครรู้สามารถบอกได้นะคะ เหมือนกำลังจะมาแล้วด้วยเนาะ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปดทับห้าอย่างแน่นอน วันที่เวลา สิบสอง พี เอ็ม นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค แล้วก็ตามที่สัญญากันไว้ตอนช่วงประมาณท้ายคลิปเนี่ยจะมีการแจกโค้ดเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดใหม่ทั้งสองโค้ดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโค้ดแรกเลยค่ะ โค้ดนี้เนี่ยจะคือ ทเวนตี้ เค Likes นะคะ นี่ ทเวนตี้ เค Likes นะคะ จะเป็นการได้คูณสอง Money Boost เนาะ ก็กดยืนยัน redeem ในการใส่เลย เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ในการคูณสองจำนวนเงินเนาะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งจะเป็นโค้ดนี้เลยค่ะ I am Iron Guy กด redeem ไปจะได้มาในส่วนของการโจมตี Boost Damage อีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สามารถมาทำการใส่โค้ดกันได้ ก่อนที่โค้ดเหล่านี้เนี่ยจะหมดอายุนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม